ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ การเขียนสมการจากโจทย์ปัญหาที่เขากำหนดให้นะคะ ข้อที่ 1 ไม้ยาวท่อนหนึ่งปักลงไปในดิน 25 เซนติเมตร เหลือไม้ส่วนที่พ้นดินยาว 46 เซนติเมตร ไม้ท่อนนี้ยาวเท่าใด เราก็กำหนดให้ไม้ท่อนนี้ยาวเป็น ไม้ท่อนนี้ให้ยาวเป็น A เซนติเมตรนะคะ เราก็กำหนดอะไรคะ ให้ไม้ท่อนนี้ ยาว A เซนติเมตร ทีนี้สมการเราจะเป็นยังไง นักเรียนวาดรูปเลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นดิน แล้วก็มีไม้มาปัก ไม้ท่อนนี้เราให้ยาวเป็น A เซนติเมตรนะคะ ปักลงไปในดินเท่าไหร่ ปักลงไปในดิน 25 เซน แล้วก็พ้นดินออกมา 46 เซนติเมตร เพราะนั้นสมการของเราก็จะเป็นอะไรคะ A ลบ 25 ส่วนที่ปักลงไปในดิน จะเท่ากับ 46 นะคะ สมการได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ไปดูข้อที่ 2 ซื้อหลอดไฟ LED แบบเดียวกันมา 1 เศษ 1 ส่วน 2 โหล จ่ายเงินไปทั้งหมด 1,710 บาท หลอดไฟราคาหลอดละกี่บาท เราก็ให้หลอดไฟราคาหลอดละเท่าไหร่ดี x บาท แนวคิดเราก็ให้หลอดไฟ ราคาหลอดละ x บาท ทีนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์ ซื้อหลอดไฟ LED มา 1 เศษ 1 ส่วน 2 โหล จ่ายเงินไป 1,710 บาท ทีนี้ราคา 1,710 บาทนี้เกิดมาจากอะไร ราคานี้เกิดมาจากจำนวนหลอดไฟนะคะ คูณกับราคาของแต่ละหลอดใช่ไหมคะ ซึ่งราคาแต่ละหลอดเราให้เป็น x บาท ทีนี้จำนวนหลอดไฟกี่หลอดล่ะ 1 เศษ 1 ส่วน 2 โหลนะคะ จากจำนวนค่านี้เราก็เขียนให้เป็นเศษเกินก็จะได้เป็น เท่าไหร่คะ ได้เป็นเศษ3ส่วน2โหลนะคะ ซึ่งโหลหนึ่งมีเท่าไหร่ มี 12 เพราะนั้นก็ต้องคูณด้วย 12 อันนี้ก็คือจำนวนหลอดไฟนะคะ ที่มีกี่หลอด ทีนี้แต่ละหลอดราคาเท่าไหร่ ก็คือราคา x บาท ทีนี้จ่ายเงินไปเท่าไหร่ล่ะ เท่ากับ 1,710 บาท อันนี้ก็คือสมการนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวรอบรูป 48 เซนติเมตร แต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนี้ยาวเท่าใด นี่ ตรงนี้ เราก็กำหนดตัวแปรใช่ไหม ให้แต่ละด้าน ยาวเท่าไหร่ a เซนติเมตร ทีนี้เราวาดรูปเลยจากโจทย์ รูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้านทุกด้านจะต้องยาวเท่ากันใช่ไหมคะ เราให้แต่ละด้านยาว a อันนี้ก็ต้องเป็น a a a ยาวเท่ากันหมดเลย ทีนี้ความยาวรอบรูปก็คือเอาทุกด้านเนี่ยมาบวกกัน ก็จะเป็น a บวก a บวก a แล้วได้เท่ากับ 48 ใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเขียนสมการ a บวก a บวก a ก็คือ 3a ใช่ไหม ก็จะเขียนได้เป็น 3a เท่ากับ 48 นะคะ อันนี้ก็คือสมการ ต่อไปข้อที่ 4 จำนวนนับจำนวนหนึ่ง เมื่อนำ 5 มาหาร จะได้ 405 เหลือเศษ 3 จำนวนนับนี้เป็นเท่าใด จำนวนนับนี้เป็นเท่าใดเราก็กำหนดเลยให้ x แทนจำนวนนับนั้น เราให้ x แทนจำนวนนับนั้น ทีนี้สมการเป็นยังไงคะ จำนวนนับจำนวนหนึ่ง ซึ่งนำ 5 มาหาร สมมติเนาะ สมมติว่าเรามี 7 7 ถ้าเราเอา 2 มาหาร 2 เท่าไหร่ได้ 7 2 3 เป็น 6 แล้วเหลือเศษ 1 ทีนี้เวลาเราจะตรวจสอบคำตอบว่าถูกหรือเปล่าเนี่ยเราทำยังไง เราก็เอาตัวหาร คูณกับผลหาร แล้วก็ไปบวกกับตัวเศษ ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 7 เนี่ย เกิดมาจากอะไร เกิดมาจาก 2 คูณกับ 3 แล้วมาบวกกับ 1 ใช่ไหมคะก็จะเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็คือทำนองเดียวกัน จำนวนอะไรเราไม่รู้เราก็ให้เป็น x x ก็เปรียบเทียบกับ 7 นี้นะคะ ที่นำ5มาหารจะได้ 405 แล้วเหลือเศษ 3 เพราะฉะนั้นสมการของเราก็จะเป็น x เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ ตัวหารคูณด้วยผลหารแล้วก็ไปบวกตัวเศษนะคะ ตัวหารของเราก็คือ 5 คูณผลหารก็คือ 405 แล้วบวกเศษก็คือ 3 สมการก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ข้อที่ 5 ครูมีปากกาน้ำเงินจำนวนหนึ่ง เมื่อนำปากกาออกไป1แท่ง แล้วแบ่งให้นักเรียน 156 คนเท่าๆกัน นักเรียนจะได้ปากกาคนละ 13 ด้ามพอดี ครูมีปากกากี่ด้าม ตรงนี้ครูมีปากกากี่ด้าม เราก็กำหนดเลย ให้ครูมีปากกา A ด้าม ทีนี้ตามโจทย์เลยนะคะ ครูมีปากกาจำนวนหนึ่ง ก็คือ A ตรงนี้เป็น A นะ ตรงนี้ครูมีปากกาจำนวนหนึ่งก็คือ A นำออกไป1แท่งก็คือ A ลบ1เขียนด้านนี้แล้วกัน ก็จะเป็น A ลบ1แล้วแบ่งให้นักเรียน 156 คนก็คือเอาไปหารใช่ไหมคะ หลังจากลบออกแล้วก็หาร 156 คน เท่าๆกันนักเรียนได้คนละ 13 ก็จะเท่ากับ 13 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 4 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งลบด้วย 5 เท่ากับ 2 เท่าของจำนวนนั้นจงเขียนสมการ เขียนสมการได้อย่างไร เราก็กำหนดให้ A แทนจำนวนนั้น A แทนจำนวนนั้น ทีนี้สมการจะเป็นยังไง ไล่ตามโจทย์เลยนะ 4 เท่าของจำนวน1จำนวน1ก็คือ A เพราะนั้นก็คือ 4A ลบด้วย 5 ก็คือลบ 5 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 2 เท่าของจำนวนนั้น จำนวนนั้นก็คือ a ก็จะเป็นเท่ากับ 2a เสร็จแล้วสมการของเรา ทีนี้ไปดูข้อที่ 7 สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปหนึ่งมีความยาวรอบรูป 92 เซนติเมตร สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้มีด้านยาวด้านละกี่เซนติเมตร ตรงนี้ด้านยาว มีด้านยาวด้านละกี่เซน แล้วก็กำหนดเลย ให้ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูน ยาว ด้านละ กี่เซน t เซนติเมตร เรามาดู ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เราต้องรู้ก่อนนะว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นเป็นยังไง ก็คือมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมคะ แต่ว่ามุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ เราให้แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ ยาว t อันนี้ก็ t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  เพราะนั้นความยาวรอบรูปเป็น 92 แสดงว่าเราเอา t บวกกัน 4 ครั้งเนี่ยจะได้ 92 ซึ่ง t บวกกัน 4 ครั้งก็คืออะไรคะ ก็คือ 4t ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 4t เท่ากับ 92 นะคะ เสร็จแล้วสมการข้อนี้ ต่อมา ข้อที่ 8 เมื่อนำอายุของมานะปิติ และชูใจรวมกันได้ 41 ปี ถ้าปิติมีอายุเป็น 2 เท่าของอายุมานะ และชูใจมีอายุน้อยกว่ามานะอยู่ 7 ปี แล้วมานะมีอายุกี่ปี เขาถามตรงนี้มานะมีอายุกี่ปี เราก็ให้มานะมีอายุเอา m ปีแล้วกัน ทีนี้มาดูโจทย์เขาบอกว่า 3 คนนี้อายุรวมกันได้ 41 ใช่ไหมคะ ก็คืออายุมานะ บวกปิติ บวกชูใจ เท่ากับ 41ทีนี้เราก็มาหาอายุแต่ละคนนะคะ ตอนนี้เราทราบอายุของใครเรากำหนดให้มานะมีอายุ m ปีมานะ m ปี บวกปิติเราก็มาดูเงื่อนไขปิติ ปิติอยู่ตรงนี้นะคะ ปิติมีอายุเป็น 2 เท่าของอายุมานะ ตอนนี้มานะอายุเป็น m ปี ปิติเป็น 2 เท่า แสดงว่าปิติก็ต้องมีอายุ 2m 2m ปีนะคะ ทีนี้บวกอายุชูใจเขาบอกว่าชูใจเป็นยังไง ชูใจมีอายุน้อยกว่ามานะ 7 ปี มานะ m ปี ชูใจน้อยกว่า 7 ปี แสดงว่าชูใจก็ต้องมีอายุ m ลบ 7 นะคะ3คนนี้รวมกันได้เท่ากับ 41 เพราะนั้นสมการของเราก็จะเป็น m บวก 2m บวกในวงเล็บ m ลบ 7 เท่ากับ 41 นะคะ เป็นสมการ ต่อไปข้อที่ 9 รัชนีออมเงินวันละเท่าๆกัน ในเวลา 1 สัปดาห์กับอีก 2 วัน นับจำนวนเงินที่ออมได้ 531 บาท รัชนีออมเงินวันละกี่บาท เราก็กำหนดเลย รัชนีออมเงินวันละกี่บาท เราก็ให้รัชนีออมเงินวันละ n บาท วันหนึ่งออมเงิน n บาท ทีนี้มาดูโจทย์นะคะ รัชนีออมเงินวันละเท่าๆกัน เป็นเวลา 1 สัปดาห์ 1 สัปดาห์มีกี่วันล่ะ ก็คือ 7 วัน เขาออม 1 สัปดาห์กับอีก 2 วัน ก็คือ 7 บวก 2 ใช่ไหมคะ ออมวันละเท่าไหร่ล่ะ ออมวันละ n บาท ก็คือคูณด้วย n ได้เท่าไหร่ ก็คือเท่ากับ531นะคะ อันนี้ก็เป็นสมการนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก็คงจะพูดแค่นี้ก่อนนะคะ มาเฉลยแบบฝึกหัดเฉยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะแก้โจทย์ปัญหาสมการนะคะ จริงๆก็จะมีการแสดงวิธีทำอะไรนะคะ ตามขั้นตอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ